ที่เข้าถึงผลจริงๆมีอะไรบ้าง เพราะส่วนใหญ่ มักจะเร่งรัดกันเฉพาะสมาธิ สมาธิก็ดีฌานสมาบัติก็ดี ที่เราทรงอารมณ์ได้ยังไม่ถือว่าเข้ามรรคเข้าผล และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัท ปฏิบัติได้ในมโนมยิทธิ ถึงแม้ว่าจะไปถึงเขตนิพพานได้ก็ยังว่าไม่ถึงยังเข้าไม่ถึงมรรคผล สำหรับมโนยิทธินั่นที่ปฏิบัติ ก็เพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญ ถ้ามีอารมณ์ส่องใสในกุศล ตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้าง ถ้าจิตสะอาดถึงที่สุดท่านเรียกนิพพานคือไปนิพพาน ถ้าจิตใจเศร้าหมองอารมณ์เกลือกกลั้วกับบาป ก็ลงอบายภูมิมีเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้าง ทีนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคำสอนของพระองค์ ไม่มีเฉพาะเจริญสมาธิเฉยๆการเจริญสมาธิก็ดีวิปัสสนาญาณก็ดี ที่ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยนั่นเป็นส่วนหนึ่งของคำสอน ท่านเรียกว่าสุขวิปัสสโก คำสอนหมวดที่สองเรียกว่าเตวิโช นั่นคือวิชาสาม ก่อนที่นักปฏิบัติจะได้ถึงความเป็นพระอริยเจ้า จะต้องได้สองในวิชาสามก่อนในสมัยที่ทรงฌานโลกี ก็คือหนึ่งปุพเพหนึ่งหนึ่งทิพยคุยาน การเห็นสัตว์เห็นผีได้เห็นเทวดาเห็นพรหมได้เห็นนรกเห็นสวรรค์ได้ เห็นได้แล้วก็คุยกันได้นั่งอยู่ตรงนี้ เห็นเทวดาเห็นนางฟ้าที่อยู่บนสวรรค์เราสามารถจะคุยกันได้ เห็นพรหมก็สามารถคุยกันได้เห็นพญายมเห็นสัตว์นรกเราก็คุยกันได้ แต่ว่าหลักสูตรวิชาสามไปไม่ได้ ได้แต่เห็นแต่เห็นชัดเจนตามความเป็นจริง แล้วก็คุยกันได้แต่ไปไปหาเขาไม่ได้ ข้อที่สองก็คือปุพเพนิวาสานุติญาณระลึกชาติ การระลึกชาติโดยไม่จำกัดชาติถ้ามีการคล่องแคล่วนะ อย่างนี้สามารถทำได้เป็นหลักสูตรของวิชาสาม หมวดที่สามที่เรียกว่าพิญญาหก หมวดนี้มีฤทธิ์ นั่นก็คือเห็นได้มีความเป็นทิพย์ได้ระลึกชาติได้ เราสามารถไปสู่แดนต่างๆได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมโลกก็ได้ไปนิพพานก็ได้ถ้าจิตสะอาด ไปดูสู่แดนนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานได้ แล้วในจักรวาลมนุษย์จะไปโลกไหนก็ได้ตามอัธยาศัย อย่างนี้เรียกเป็นหมวดของวิชาสามของหมวดที่สาม ที่เรียกว่าชลพิญโย หมวดที่สี่เรียกว่าสัมภิทาญาณหมวดนี้มีปัญญาด้วย แล้วก็มีความฉลาดในอรรถธรรมต่างๆ รวมความว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่หยุดอยู่เฉพาะสุขวิปัสสโก ที่เป็นว่าถ้าหากว่าทุกคนได้ฌานสมาบัติเป็นฌานโลกี ถ้าหลงไหลเฉพาะฌานโลกีจะไม่มีประโยชน์ในมรรคผล แต่ว่าฌานโลกีนี่เราต้องทำต้องทำไม่ได้เพราะเป็นพื้นฐานของความเป็นพระอริยเจ้า ต่อไปถ้าได้สองในวิชาสามห้าในปัญญาหก ถ้าหลงไหลในสองวิชาสามห้าปัญญาหกก็ไปนิพพานไม่ได้เหมือนกันยังไม่เป็นพระอริยเจ้า ตอนนี้ความเป็นพระอริยเจ้าอยู่ที่ตัวตัดกิเลส การตัดกิเลสแต่พูดถึงว่าด้านกิเลสแต่จะมีความรู้สึกว่ามันมากมายเหลือเกิน แต่ความจริงข้อที่จะตัดจริงๆนะมีแค่สิบข้อไม่มาก ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสังโยชน์แปลว่าเป็นเครื่องกิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดใจ สังโยชน์มีสิบประการ ถ้าจะเป็นพระโสดาบันและพระสกิทาคามี ต้องตัดสังโยชน์สามเบื้องต้นให้ได้ ถ้าจะเป็นพระอนาคามี ก็ต้องตัดอีกสองข้อรวมเป็นสามเป็นห้าข้อด้วยกัน ถ้าจะเป็นพระอรหันต์ต้องตัดอีกห้าข้อรวมแล้วเป็นสิบข้อด้วยกันเป็นพระอรหันต์ ตอนนี้สำหรับพระโสดาบันเป็นยังไง พระโสดาบันนี่มีสามชั้นคือสัตตคตุงโกลังโกละเอกวิชี กรวมความว่าพระโสดาบันเหมือนกันจึงเป็นเพียงว่าจัดว่าอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดเท่านั้นเอง นี่สังโยชน์สามเพื่อพระโสดาบันและสกิทาคามี ตามพระบาลีท่านตรัสอย่างนี้ ว่าสักหนึ่งสกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉา สามศิลปตปรามาส คำว่าสกายทิฏฐิในพระโสดาบันและสกิทาคามี พระพุทธเจ้าบอกว่ายังใช้ปัญญาไม่มาก ถึงตรัสไว้นาบดีส่วนหนึ่งว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี มีมีสมาธิไม่สูงมีปัญญาไม่มากแต่มีศีลบริสุทธิ์ เราก็มานั่งพิจารณาตามนี้ท่านบอกว่าพระโสดาบันและพระสกิทาคามี มีกำลังสมาธิแค่ปฐมฌานก็สามารถทำได้ เพราะว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีใช้เฉพาะอนุสติ เป็นกรรมฐานที่เบามาก คำว่าอนุสติแปลว่าตามนึกถึง ยังไม่ต้องใช้กำลังสูง อย่างสกายทิฏฐิท่านบอกว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา อารมณ์อย่างนี้เป็นคำกลาง แต่ว่ากำลังของพระโสดาบันจริงๆความรู้สึกที่ว่าที่ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราคือร่างกายมันต้องตาย คนทุกคนที่เกิดมาไม่มีใครอยากตาย แต่ถ้าว่าถ้ามันจะตายจริงๆเราก็ห้ามมันไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยง เพราะมันไม่เที่ยงจึงเข้าถึงความตาย เราเห็นความไม่เที่ยงของร่างกายคือว่าหนึ่งเมื่อเกิดใหม่ๆเราเป็นเด็กเล็ก ต่อมาวันเวลาล่วงเลยเข้ามาแล้วก็โตขึ้นมาทุกวันทุกวัน จนทั้งถึงความเป็นเด็กใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาว นี่แสดงถึงความไม่เที่ยงของร่างกายถ้ามันเที่ยงจริงๆมันก็ต้องเป็นเด็กเล็กตลอดไป ต่อมาถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ถึงวัยกลางคน ถึงวัยกลางคนก็ถึงวัยเป็นคนแก่ นี่มันไม่เที่ยงเลยมา ในที่สุดมันก็ต้องตาย รวมความว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้ไม่มีใครเหลือตายหมด แม้แต่เราเองก็ต้องตาย นี่พระโสดาคนจะเป็นพระโสดาบันได้ก็ต้องมีปัญญา ปัญญาไม่มากนัก ก็มีความรู้สึกตามความเป็นจริงเชื่อพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญ ถ้าจิตครบอารมณ์มีอารมณ์ที่เป็นบุญกุศลไปสวรรค์เป็นต้น แล้วก็ไปนิพพานไปที่สุดแล้วก็เชื่อท่านถ้าจิตครบบาปอกุศลก็ไปอบายภูมิ ตอนนี้เมื่อมีความรู้สึกอย่างนี้ก็ฝืนกำลังใจของเรา จิตของเรามันย่อมมันคล่องทั้งสองประการทั้งความดีและความชั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งอกุศลกรรมเก่า ถ้าเข้าสนองใจก็ทำจิตเราให้สนใจในความชั่ว ถ้ากลัวถ้ากุศลเข้าสนองใจก็สนใจในความดีก็ต้องฝืนมัน ฝืนจับเฉพาะความดีอันดับแรก ก็ตัดวิจิกิจฉาข้อที่สองคือความสงสัย คำว่าสงสัยคือสงสัยในความดีพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ ถ้าคิดว่าหนึ่งเราจะต้องตาย เราจะยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง เราไม่ยอมลงนรกเพราะว่าคนนึกถึงแม้พระพุทธเจ้าอย่างเดียว อย่างมัตตกุณลีเทพบุตรเขานึกถึงต้องการพระพุทธเจ้าช่วยเขาหายจากโรค แต่ความจริงคนตระกูลนี้ไม่เคยนับถือพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเคยเสด็จไปเมืองนั้นเดินเดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านเขาทุกวันแม้แต่ยกมือไหว้ก็ไม่มี เทศก็ไม่เคยฟังบาตรก็ไม่เคยใส่เพราะเขาไม่นับถือ แต่ว่าพอป่วยเข้าจริงๆหาที่พึ่งไม่ได้ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าขอพระเจ้าช่วย ให้หายจากโรคแต่ความจริงเขาไม่ได้ถืออย่างอื่นต้องการต้องการใช้ แต่ถึงกระนั้นก็ดีตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร ต่อมาพ่อของมัตตกุณลีเทพบุตรไปถามพระพุทธเจ้าว่าพระสมณะโคดม คนที่ไม่เคยยกมือไหว้ท่านไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวตายแล้วไปสวรรค์มีไหม พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าพราหมณะดูก่อนพราหมณ์ คนที่นึกถึงชื่อตถาคตอย่างเดียวไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ไม่เคยยกมือไหว้ ตายแล้วไปสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับเป็นโกฏดูตัวอย่างลูกของท่านเป็นต้น นี่เป็นว่าเราคิดว่าเราใช้ปัญญาเล็กน้อยคือว่าการตายมีอบายภูมิเป็นที่ไปด้วยเป็นมีสุคติเป็นที่ไปด้วย เราจะไม่ยอมไปสู่ทุคติเราจะไปสู่สุคติอย่างเดียว ก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แน่นอนใจ ไหว้ด้วยความเคารพ บูชาด้วยความเคารพ อย่างนี้เป็นการป้องกันอบายภูมิในชาติหนึ่ง แต่ไม่ใช่ทุกชาติ ถ้าต้องการจะป้องกันอบายภูมิได้ทุกชาติต้องมีศีลห้าบริสุทธิ์ที่เรียกศีลปตปรามาสสังโยชน์ข้อที่สาม คำว่าศีลตปรามาสนี่หมายความว่าการลูบคลำศีลไม่รักษาศีลอย่างจริงจัง แล้วก็ตัดอารมณ์ที่ไม่รักษาศีลจริงจังทิ้งไป เข้ามารักษาศีลอย่างจริงใจด้วยความบริสุทธิ์ใจคิดว่าศีลห้าประการมีอะไรบ้าง หนึ่งการฆ่าสัตว์เราไม่ฆ่า สองลักทรัพย์เราไม่ลักสามมีความพฤติผิดในกามเราไม่ผิดเราไม่ทำผิดข้อนี้ สี่มุสาวาทเราไม่พูดห้าการดื่มสุราเมรัยเราไม่ดื่ม ค่อยๆตั้งใจรักษารักษาครบห้าประการนี้แล้วที่ว่าตัดสังโยชน์สามได้การตัดสังโยชน์สามได้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพระโสดาบัน เป็นขั้นสัตตคตง ทีนี้อารมณ์ของพระโสดาบันจริงๆขอยกตัวอย่าง อย่างสุปปพุทธกุฏิ ท่านสุปปพุทธกุฏิคนนี้เป็นขอทานด้วยเป็นโรคเรื้อนด้วย วันหนึ่งไปขอทานไปพบพระพุทธเจ้ากำลังเทศน์ ก็เลยนั่งฟังเทศน์ข้างหลังเขาเพราะเป็นโรคเรื้อนเป็นขอทานศักดิ์ศรีต่ำรู้ตัว ไม่กล้าไปนั่งใกล้เขา แต่ก็ได้ยินเสียงพระพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใส พอพระพุทธเจ้าเทศจบก็ปรากฏว่าท่านได้บรรลุพระโสดาบัน แล้วก็กลับบ้าน มานอนคิดตอนกลางคืนว่าคนอย่างเรา เป็นขอทานด้วยเป็นโรคเรื้อนด้วย และเวลานี้เราเป็นพระโสดาบันถ้าพระพุทธเจ้าทรงทราบว่าเราเป็นพระโสดาบันจะทรงดีใจมาก แต่ความจริงพระพุทธเจ้ารู้ แต่เธอคิดว่าพระพุทธเจ้าไม่รู้ วันรุ่งขึ้นยังตั้งใจจะไปกราบทูลให้พระพุทธเจ้าทรงทราบว่าได้พระโสดาบัน พอออกจากบ้านแล้วพระอินทร์ก็ลองใจ ว่าคนนี้จะเป็นพระโสดาบันจริงไหม ก็มาลอยขวางหน้าแสดงองค์เป็นพระอินทร์ชัด ก็ถามว่าสุปปพุทธกุฏิเธอจะไปไหน คำว่าสุปปพุทธะนี่เป็นชื่อของเธอ แต่กุฏิแปลโรคเรื้อนถ้าพูดภาษาไทย ก็ต้องเรียกว่าอิตาสุปปพุทธะ ขี้เรื้อนไปไหน ก็เป็นว่าเธอก็ตอบว่าฉันจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า จะกราบทูลให้ทรงทราบว่าเวลานี้ฉันเป็นพระโสดาบัน พระอินทร์ก็ลองใจขึ้นเชื่อว่าพระโสดาบันนี่ย่อมไม่ปรามาสพระรัตนตรัยไม่ไม่ไม่ตั้งใจจะพูด แม้แต่การไม่ตั้งใจพูดเล่นก็ไม่พูด ถ้ามีศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้ายังบอกว่าสุปปาพุทธะเวลานี้เธอเป็นโรคเรื้อน ด้วยแล้วก็เป็นคนจนเป็นขอทาน ถ้าเธอพูดตามเราพูดแม้แต่พูดเฉยๆไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไร ถ้าพูดได้เราจะบันดาลให้ร่างกายของท่านหายจากโรคเรื้อนและมีความสวยสดงดงาม แต่นอกจากนั้นก็จะบันดาลทรัพย์ให้ตกมาจากอากาศให้ท่านเป็นมหาเศรษฐีในวันนี้ ท่านสุปปาพุทธะก็ถามว่าให้พูดไปยังไง พระอินทร์ก็บอกว่าพูดอย่างนี้ก็แล้วกันว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์ พูดเฉยๆไม่ต้องตั้งใจไม่เป็นไร แค่พูดตั้งไม่ไม่ตั้งใจเราจะบันดาลสิ่งทั้งหลายให้ตามที่ต้องเราตามที่เราตกลงไว้ ท่านสุปปาพุทธะฟังอย่างนั้นแล้วก็ชักไม่พอใจเพราะจริงพระโสดาบันนั้นยังมีความโกรธ ก็ชี้หน้าพระอินทร์ว่าพระอินทร์ถอยจงถอยไป เธอต้องการให้เราพูดอย่างนั้นเราไม่ยอมพูด ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะเรามีความมั่นคงในมั่นคงในพระไตรสรณคม เวลานี้เราเป็นพระโสดาบันมีความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านบอกว่าถ้าเราเป็นคนจน นั่นมันจนแต่ทรัพย์ภายนอกที่เราโลกิยทรัพย์ แต่อริยทรัพย์คือทรัพย์แห่งความบริสุทธิ์ของเราครบถ้วนบริบูรณ์ พระอินทร์ทราบตอนนั้นก็ทราบว่าสุปปพุทธะท่านบริบูรณ์ด้วยด้วยด้วยสรณาคมและศีล จึงหลีกไป ข้อนี้เป็นเครื่องเห็นชัดว่าคนที่เป็นพระโสดาบันจริงๆหนึ่งมีความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จริง แล้วก็สองมีความเคารพในศีลห้าปฏิบัติให้ครบถ้วนจริง เป็นนั้นว่าการปฏิบัติก็มันย้ำอีกทีบรรดาท่านพุทธบริษัท การตัดกิเลสครั้งแรกเข้าถึงจุดพระโสดาบันและสกิทาคามี หนึ่งไม่ลืมความตายเอาง่ายๆสองมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ และสามถ้าพระโสดาบันขั้นอ่อนมีศีลห้าบริสุทธิ์ที่เรียกว่าสัตตคตุง ถ้าพระโสดาบันขั้นกลางและขั้นสูงก็มีกรรมบทสิบครบถ้วน กรรมบทสิบบวกศีลห้าคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผิดในกามสี่ไม่ดื่มสุราเมรัยนี่ทางกาย สองไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลนี่ทางวาจา และสี่จิตใจไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม ความโกรธมีอยู่แต่ไม่ผูกโกรธไม่จองล้างจองผลาญ ถ้ามีอารมณ์ไม่ฝืนคำสอนพระพุทธเจ้าในทางใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นนักปฏิบัติจริง ก่อนที่จิตจะเข้าถึงพระโสดาบันตอนเข้าสู่โคตรภูญาณ คำว่าโคตรภูอยู่ระหว่างโลกีกับโลกุตระ แต่มันใกล้นิดเดียวเวลานั้นจิตใจจะรักพระนิพพานเป็นอย่างยิ่ง คืออารมณ์ไม่ต้องการอย่างอื่นต้องการจุดเดียวคือพระนิพพานอย่างนี้เป็นโคตรภูญาณ แต่พออารมณ์เข้าถึงพระโสดาบันจริงคำว่าธรรมดาย่อมเกิดกับใจ อารมณ์อ่อนลงความรักในระหว่างเพศก็อ่อนลงยังมี ความ ความอยากร่ำรวยก็มีแต่ยังอ่อนลงไม่ดิ้นรนนัก แต่ความโกรธก็ยังมีแต่ไม่หนักหนานักคือไม่รุนแรงมากเกินไป ความหลงยังมีคือยังต้องการความสวยสดงดงามแต่ถ้าว่า ไม่ลืมความตาย รวมความว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี เป็นพระอริยเจ้าที่ยังแต่งงานได้ คนยังไม่แต่งงานก็แต่งงานได้แต่งงานแล้วไม่ต้องเลิกกัน เพราะอยู่ในขอบเขตของศีลห้าและกำหนดสิบไม่จำเป็นต้องเลิกการแต่งงาน นี่พระโสดาบันกับสกิทาคามีนะ ถ้าจะเป็นพระอนาคามี ต้องตัดสัญญาเพิ่มอีกสองคือกามฉันทะกับปฏิฆะ คำว่ากามฉันทะคือความพอใจในเพศตรงกันข้ามไม่มี พูดง่ายกามฉันทะก็บอกไม่พอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ เราก็พูดกันง่ายๆฟังง่ายๆว่าความพอความรู้สึกความพอใจในเพศตรงกันข้ามไม่มี และประการที่สองอารมณ์ไม่พอใจคือความโกรธไม่มีในใจมีเมตตาเป็นเครื่องประทับใจ นี่การตัดสังโยชน์ข้อข้อที่สี่คือกามฉันทะทำยังไง ก็ต้องใช้กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานบวกกัน คือกายคตานุสตินึกถึงอาการสามสิบสองคือผมขนเล็บฟันฟันหนังเนื้อเป็นต้นร่างกายทั้งร่างกาย นึกถึงร่างกายเป็นกายคตานุสติ นึกถึงอสุภกรรมฐานก็คิดว่าร่างกายนี้มันเต็มด้วยความสกปรกโสโครก ไม่มีใช่ข้างในมีตับไตไส้ปอดน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะมันสกปรกทุกอย่าง แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณน้อมเข้ามา ร่างกายนี้เป็นอนิจจังคือมันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นแล้วมันสกปรกด้วยมันก็ไม่ทรงตัวมันแก่ไปทุกวัน ต่อไปเมื่อแก่ก็ยังไม่พอมันก็เจ็บไข้ไม่สบายมีการป่วยไข้ไม่สบายด้วย ถ้าทุกขังในเมื่อร่างกายไม่เที่ยงก็เต็มไปด้วยความทุกข์ อนัตตาในที่สุดมันก็สลายตัวก็เลยเบื่อมีความเบื่อหน่ายในร่างกายที่เรียกว่า นิพพิทาญาณ ค่อยๆทำเห็นความเบื่อหน่ายในร่างกายเห็นร่างกายสกปรกไม่มีการทรงตัวก็เกิดความเบื่อ ความเบื่อถึงที่สุดก็ตัดอารมณ์กามฉันทะได้ความรู้สึกในเพศไม่มี ต่อไปการตัดความโกรธก็ใช้พรหมวิหารสี่ คือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุทิตาจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครเห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วย และสี่อุเบกขาวางเฉย อารมณ์อย่างนี้พยายามตั้งไว้ตั้งแต่เช้ายันหลับ ตื่นขึ้นมาก็ตั้งอารมณ์นี้ไว้คิดว่าวันนี้ทั้งวันเราจะมีแต่ความรักในคนและสัตว์ รักคนอื่นสัตว์อื่นเสมอด้วยตัวเรา เราจะมีความสงสารคนอื่นสัตว์อื่นเสมอด้วยสงสารตัวเรา ถ้าหากว่าเขามีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยเราจะช่วยให้มีความสุข และก็กรุณา มุทิตาจิตอ่อนโยนเห็นคนอื่นได้ดีดีพลอยยินดีด้วยไม่อิจฉาริษยาใคร อุเบกขาวางเฉยถ้าทุกข์ร้อนใดๆเกิดขึ้นกับขันธ์ห้า ถือว่าเป็นกฎของกรรม อกุศลกรรมเข้าสนองเพียงใดเราก็มีทุกข์เพียงนั้นถือเป็นเรื่องธรรมดา รวมความว่า ตัดกามฉันทะได้และโทสะคือความโกรธได้ ถ้าตัดได้สองอย่างนี้จริงๆท่านเรียกว่าพระอนาคามี อันนี้ก็บอกให้ทราบนะ ต่อไปการรวมความว่าตั้งแต่พระโสดาบันถึงอนาคามีเนี่ยตัดได้ห้าคือหนึ่งสกายทิฏฐิ เห็นว่าร่างกายจะต้องตาย สองวิจิกิจฉาไม่สงสัยในความดีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ สามศีลปตปรามาสมีศีลห้ากรรมบถสิบครบถ้วน พอเข้าอนาคามีเข้าเขต ตอนนี้ศีลไม่อยู่ศีลห้าเป็นศีลแปด พอเข้าเขตเป็นพระอนาคามีมรรค เริ่มจะเข้าอนาคามีผลศีลห้ากลายเป็นศีลแปดพอใจในศีลแปด และมีอารมณ์เบื่อหน่ายในร่างกาย เบื่อร่างกายตนเองเบื่อร่างกายของคนอื่นเบื่อวัตถุธาตุทั้งหมด เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเต็มด้วยความสกปรกโสโครกมีความไม่เที่ยงในเบื้องต้น ถ้าเกาะไปเกินไปก็มีความทุกข์ในที่สุดมันก็พังสลายตัวไม่เกาะไม่ยึดหมด วางเฉย แล้วต่อไปก็ตัดความความโกรธออกจากใจ เรียกว่าตัดปริฆะคือความโกรธออกจากใจความไม่พอใจ อย่างนี้เป็นอนาคามี ที่พูดนี้พูดให้ฟังนะใครปฏิบัติได้ถึงไหนก็ทราบว่าตนถึงตรงนั้นแล้ว ต่อไปถ้าจะเป็นพระอรหันต์ ก็ตัดอีกห้านี่ตามแบบนะที่พูดวันนี้นะ ตามบาลี คืออีกห้าตัดอีกห้าคือหนึ่งรูปราคะสองอรูปราคะสามมณะสี่อุทธัจจะห้าวิชา คำว่ารูปราคะหมายถึงรูปฌาน รูปฌานเราทำให้ทรงตัวได้แต่ว่าเราไม่หลงในรูปฌาน เห็นว่ารูปฌานนี้เป็นเพียงเพียงแค่กำลังเป็นเครื่องตัดกิเลสเท่านั้นไม่ใช่จบกันแค่นี้ อรูปฌานก็เช่นเดียวกันเราได้รูปฌานไม่ใช่ผู้เลิศไม่ใช่เป็นพระอริยเจ้านี่ยังไม่ใช่อรหันต์ ก็อรูปฌานเป็นกำลังหนึ่งช่วยวิปัสสนาญาณตัดกิเลสเราไม่ติดแค่นั้นเดินทางก้าวต่อไปถึงวิปัสสนาญาณ ต่อไปก็ตัดมานะการถือตัวถือตน ไม่ถือเราไม่ถือเขาเขาเลวกว่าเราเขาเสมอเราเขาเขาดีกว่าเราไม่ต้องคิดคิดว่าคนทุกคนเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน มีภาวะเสมอกันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุดเหมือนกัน ขึ้นชื่อมานะการถือตัวถือตนสลายตัวไป ถ้าต่อไปก็ตัดอุทธัจจะอุทธัจจะนั้นแปลว่าอารมณ์ฟุ้งซ่าน ถ้ายังไม่ถึงอรหันต์ก็จะอดมีอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่ได้ นั่นคือหมายความว่าเวลานี้สมมติว่าเราเป็นพระอนาคามี พระอนาคามียังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านซ่านตอนไหน ซ่านในความรักระหว่างเพศพระอนาคามีไม่มีแล้ว ซ่านในความโกรธพระอนาคามีก็มี ก็ไปซ่านตอนนี้คิดว่าการปฏิบัตินี้เต็มด้วยความเหน็ดเหนื่อย มีอารมณ์เครียดไม่ปกติ เราถ้าเราหยุดแค่อนาคามี เราตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาหรือพรหม เราก็ไม่ต้องลงกลับมาเกิดมนุษย์ใหม่บำเพ็ญบารมีที่นั่นไปนิพพานต่อไป นี่สร้างแค่นี้นะ แต่ต่อมาถ้าจะเป็นอรหันต์ต้องตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านเสียคิดว่าการเป็นอนาคามีที่ยังไม่จบกิจ ถ้าชีวิตของเรายังไม่ตาย เราต้องทำต่อไปเพื่อหวังนิพพานในชาตินี้จิตจับพระนิพพานเป็นอารมณ์โดยเฉพาะ รวมความว่าตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านออกได้มาข้อสุดท้ายตัดอวิชชา อวิชชานี่เป็นตัวตัดสุดยอดคือหมายความตัดความรู้สึกมีความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกกับพรหมโลก และตัดความรู้สึกว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเป็นดินแดนสวยสดงามน่าอยู่น่าอาศัย ความพอใจของเราในมนุษย์ดีก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่มีในเรา เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หลังจากนั้นก็หวนกลับเข้ามาดู อารมณ์ของเรา ว่าเวลานี้โลภะความโลภมีในใจหรือเปล่า โทสะความโกรธมีในใจหรือเปล่า โมหะความหลงมีในใจหรือเปล่าอะไรบ้างในโลกนี้ที่เราเห็นว่าดี ที่มีการทรงตัวเกิดขึ้นแล้วไม่สลายตัวมีไหม ถ้าปัญญามีจริงก็จะมีความรู้สึกว่าโลกทั้งโลกไม่มีอะไรทรงตัว ทุกอย่างเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ โลกทั้งโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ด้วยความเร่าร้อนมีความหิวความกระหายก็เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์การประกอบกิจการงานก็เป็นทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ความตายเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ รวมความโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีอะไรดี ฉะนั้นขึ้นชื่อว่าโลกอย่างนี้เราทรงอุเบกขาที่เรียกว่าสังขารุเบกขาญาณ วางเฉยในโลกวางเฉยในร่างกาย ไอ้คำว่าวางเฉยในร่างกายสังขารุเบกขาญาณนี่หมายความถ้าร่างกายมันจะแก่ก็เชิญแก่ตามสบาย เพราะทราบแล้วว่าร่างกายมันจะแก่ ถ้าร่างกายมันจะป่วยจิตใจก็วางเฉยคิดธรรมดาของร่างกายมันจะป่วย ถ้าร่างกายมันจะตายก็นึกใจสบายใจเรื่องความตายเป็นของธรรมดา แต่อารมณ์ที่สะอาดที่สุดของจิตมีว่าถ้าตายคราวนี้ฉันไปนิพพาน ก็เพียงเท่านี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านพยายามรักษากำลังใจอันดับแรก ที่ต้องเอาให้ได้จริงๆก็คือพระโสอารมณ์ของพระโสดาบัน แต่ว่าท่านจะเป็นพระโสดาบันหรือไม่แต่อย่าสนใจนะถ้าสนใจเกินไปจะยุ่ง จิตจะฟุ้งซ่านจะมีมนกิเลส ให้ถือว่าพระโสดาบันท่านทำยังไงเราทำตามนั้น ถ้าทุกคนหรือหลายคนทรงอารมณ์พระโสดาบันได้ ขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วไม่มีโอกาสให้ผล ท่านทุกคนไม่มีโอกาสที่ลงอบายภูมิคือไม่ต้องเป็นสัตว์นรกไม่เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็มีเวลาจำกัดจะเกิดเป็นคนเพื่อหวังเพื่อและในที่สุดก็ถึงนิพพานอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดพอดี ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน